Three Pack Studios โอเค เอาล่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะอยู่ผมจินุกในเกม Karma ก็เป็นเกมแนว Indie Horror สั้นๆอยู่แล้วนะครับที่จะเป็น Itch.io ซึ่ง Karma ครับ ถ้าแปลตัวก็แปลว่ากรรมนั่นเอง ก็คือผลของการกระทำ เขาฮะเซตพื้นที่ครับอยู่ใน Southeast Asia ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานั่นเอง ซึ่งเขาตั้งไว้ในช่วงยุค 80 ของประเทศสิงคโปร์นะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยครับต้องหาทางออกจากอพาร์ตเมนต์ผีสิงแห่งนี้ให้ได้นะครับในฐานะตัวเอก เขาบอกแค่นี้ครับ เอาเป็นว่า start คำเตือน เกมนี้มีเนื้อหาที่ เนื้อหาและฉากที่รุนแรงนะครับ ผู้ชมควรรับความแนะนำ ได้รับคำแนะนำนี่นั่น แล้วก็ชื่อของสถานที่หรือชื่อคนนะครับ ถ้ามันตรงกับชีวิตจริงก็เป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้น มันเป็นเรื่องแต่งนะฮะ คือเอาจริงว่าผมกลัวเกมนี้มากเลยนะ เพราะว่า ผมกลัวผีไทยครับ ผมกลัวผีเอเชียฮะ แล้วคือยิ่งเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยก็คือแบบว่ามันแค่ปลายจมูกเราอะ คือผมไม่ค่อยกลัวผีฝรั่งไง แต่แบบเนี่ยคุณดูดิ มีโอ่งมังกร มี ส้วมนั่งยองแล้วก็มีคราบด้วย มันให้อารมณ์แบบว่า เอเชีย Southeast Asia ดูดิปลากระป๋อง อาหารกระป๋อง มีสบู่นะฮะ ดูแค่ ดูดิ ดูพื้นดิ มีหม้อหุงข้าวนู่นนี่นั่นนะฮะ ความจริงบรรยากาศก็น่าอยู่ดี นะ
Good evening. On tonight's news, a woman and a 3 years old boy were found lying motionless at the foot of Bedok North Avenue 4, Block 99. Police found bloody writings written on the wall of the victim's home. They are currently following up the incident with the victim's kin. At the moment, the police classified the incident as suicide and suspect no foul play was involved.
เปิดมาก็มีเด็ก ตุยเลย โหดมากนะฮะ แล้วไม่ใช่แค่เด็กก็มีแม่เด็กด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแต่ผมขอสำรวจที่อื่นก่อนนะว่ามันกดอะไรได้บ้างนะ แต่กดคลิกขวาคือซูมเนาะ อันนี้ทำอะไรได้ปะโทรศัพท์ เฮ้ย ทำได้ด้วย ทำอะไรโอ้ ปรับเวลาได้ จะเจอไหม จะเจอ2แม่ลูกไหม ไม่เจอ โอเคครับ กดคลิกซ้ายในการ interact แล้วก็เก็บของ เสียงอะไรอ่ะ ประตูเปิดเหรอ ประตูไหนเปิดอ่ะ อ๋อ shit เฮ้ย คนปะมึงคนไหม ไอ้เหี้ย น้องคนปะ หน้าแดงเชียวไม่รู้ว่าคนมันแต่น่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้ทำอะไรได้ปะ แต่เหมือนเป็น รูอะไรสักอย่างเว้อ กดนะฮะ มุดเข้ามา มุดเข้ารูทำไม อ๋อ โอเคครับเพราะว่าเกมอะเขาบอกว่าเราต้องสำรวจอพาร์ตเมนต์เนี่ยทั้งสองโลกเลยอันนี้น่าจะเป็นที่เขาบอกนะแล้วเด็กนั่นยังอยู่ไหม ไม่อยู่ ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะอันนี้คือเป็นอะไรวะเป็นโลกแบบ Stranger Things นะเป็นแบบ Upside Down ปะจะเจอแบบ Demogorgon ปะ ที่ผมพูดแล้วผมไม่เดินเพราะว่าผมกลัวนะฮะผมต้องเดินออกไปใช่ไหมล่ะ เสียงอะไรก็ไม่รู้แต่ยังไม่ไปได้ไหมฉันกลัวจริงๆนะ โอ้ประตูปิดนะฮะ แต่เหมือนมีรองเท้าวะ ใช่ไหม ขอเราอย่าแบบมึงอย่าเปิดมาตอนกูอ่านนะโอเคไหม เวลาระหว่างสองมิติต้องตรงกันนะครับอ๋อใช่ครับเพราะว่าไอ นาฬิกานั้นอ่ะมันอุ้ยมันปรับเวลาได้
Time now is 4 a.m. This time check is brought to you by Seiko. Ever felt that time is not matching between both worlds? Don't worry, with Seiko's brand new flip clock, you can quickly change the time to match without the hassle of turning the dial apart. Up next, local news update. Recently, we got a mother and a boy who committed suicide in the east of Singapore. Truly a tragic event. While police investigations are ongoing, I have received tidbits of information from the residents living in the area. Apparently, the father of the family is having affairs behind the mother's back. After the affair is found out, the disgusting father chooses to blame the mother for having ugly looks and a money sucker that causes him to find a mistress to sate his sexual affections. What's worse is that this animal brings his mistress and have another child in the same exact house that the mother suicided. I have never seen such a low-class animal in my
อู้โหดจังวะสรุปนะฮะ เหมือนว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาที่อยู่ในนี้แหละซึ่งผมว่าเราน่าจะได้เป็นฝ่ายผู้ชาย แล้วเวลาน่าจะเป็นตัวนี้นะครับคือ 4.00 ซึ่งผมน่าจะต้องไปปรับนะครับ ในอีกโลกหนึ่ง คือเหมือนว่าจะเป็นแบบว่า เมียน้อยใจผัวพี่ผัวไปมีเมียน้อยก็เลยฆ่าตัวตายพร้อมลูก มันหลบอะไร โอเค ผมว่าน้องน่าจะไม่อันตรายกับเราแล้ว แต่ว่า มึงหลบอะไรอะ ไม่รู้แต่หลบอะไรวะ น่ากลัวชิบหาย ผมพูดต่อนะครับ ก็คือเรานะ ผมว่าก็น่าจะเรานี่แหละที่เป็นสามี แล้วก็ภรรยากับลูกชายเรา คือเรามีครอบครัวอยู่แล้วฮะ เราไปมีเมียน้อย แล้วแบบว่า เมียเราก็เลยน้อยใจเราก็เลยฆ่าตัวตุยใช่ไหม แล้วพอแบบทำแล้วก็ เอาลูกไปด้วยนะครับ ลูกชาย ส่วนเราก็ คือได้แล้วใช่ไหม ไปตอนไหนนี่ แล้วผมต้องไปไหนต่อวะ คือ หลังจากนั้นนะครับ เหมือนว่าเราจะมีลูกกับเมียน้อย แล้วก็เลยเอาลูกคนนั้นน่ะมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่เนี่ยครับ ที่เมียเรากับ ลูกเรา ฆ่าตัวตุย น้องไม่อยู่มั้ยเนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้คือน้องไปข้างนอกแล้วตกใจชิบหาย ผมไม่ชอบเลยเพราะว่ามัน culture ใกล้กับบ้านเราอะเก็ตปะ น่ากลัว คือคนอื่นแบบฝรั่งเขาอาจจะไม่ค่อยอินอะแต่เราแบบ เราอยู่อย่างนี้ประจำเลยเพราะว่าแบบว่าฝรั่งเขาอาจจะแบบกลัวแบบปีศาจ หรือแบบอะไรเงี้ยแต่แบบ น้องฟังเพลงร็อกกับลูก เอ้ยเย็ดพก ประตูเดี๋ยวเปิดอีก ตัวนี้ปะ โอ้ยเหี้ยประตูห้องน้ำ แล้วเท้านั่นน่ะ เท้านั่นน่ะ เฮ้ย เบอร์ฉุกเฉินนะครับโทร999มันมีหนังผีไทยเรื่องนึงป่ะที่มันเป็นเบอร์อะไรวะ999 9999ป่ะ ใช่ไหม เคยได้ยินนะครับแต่ว่าไม่เคยดูเกิดไม่ทัน โอเคก็ ต้องไปกด มือถือใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่มือถือโทรศัพท์บ้าน โอ้ย น้องหายไปแล้วครับ ผมกลัวว่ามันจะมีอะไรสักอย่างวิ่งใส่หน้าเรานี่แหละ แล้วเกมนี้เสียงค่อนข้างจะดังด้วยผมเลย กลัวนะฮะ 1 2 3
Hello, this is 999 Police Service.
เสียงอะไร เสียงอะไรวะ ระหว่างนี้แบบ เราทอดไข่กินไม่ได้อะตอนนี้ ผมเริ่มหิวข้าวแล้ว น่าจะต้องกลับไปโลกนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าคนที่ดู จะรู้สึกกลัวแค่ไหนแต่ตอนนี้ผมเหนื่อยโอ้ยพื้นเป็นไร พื้นมีเลือดเหรอหรือว่าเกมบั๊ก เกมบั๊กหรือว่าพื้นมันมีเลือดจริงๆฮะ ลองฟังเสียงเดินแล้วกัน ไม่มีเสียงเดินอีกขอบคุณครับ ก็น่าจะเป็นเลือดแหละใช่ไหม แล้วเราต้องไปไหนอะ ห้องนี้เปิด อันนี้เป็นห้องเมียแล้วป่ะเพราะว่าแบบมีจักรเย็บผ้า อะไรวะ ติด อะไรอะบากัว เพื่อ กู้คืนบ้าน แล้วก็กรรม เหมือนแบบชะล้างอ๋อ อันนี้เหรอบากัว ถ้าใครไม่เคยเห็นนะหรือว่าถ้าไม่รู้จักนะครับก็คือมันเป็นกระจก ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ด้านอะ8ด้านมั้งที่เป็นกระจกแบบว่า เอาไว้คือความเชื่อจีนนะครับเขาบอกว่ามันจะเอาไว้แบบสะท้อนภัยออกไปอะไรเงี้ย แบบ คล้ายๆยันนะฮะแต่เอาไว้แบบติดบ้านแทนคือบ้านผมก็แบบ ก็ไทยแท้นะแต่ว่าติดไว้ <laughs> นะครับ เราต้องเก็บมาแล้วเราก็เอาไปติดที่บ้านถูกไหม โอเค เก็บแล้วมีอะไรไหม ไม่มีนะหรือถ้ามีเราก็เอาอันนี้ครับแปะหน้าแม่งไปเลย จริง แต่เนี่ยเทพอยู่ เอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าภาพ อ๋อภาพเทพขาดเหรอ ภาพเทพขาดคือเขาจะไม่คุ้มครองครับ ไม่รู้เหมือนกันใครเป็นลูกคนจีนหรือว่าแบบว่ามีเชื้อสายจีนก็ ลองคอมเมนต์เสริมมาได้นะครับว่าแบบ ผมไม่ได้ตกใจหมีแต่ตกใจน้องไอ้เหี้ย น้องบักปะ หรือเกมตั้งไงผมว่าเกมตั้งใจมั้งใช่ไหม แล้วหมี <laughs> ดูดิหมีมีซิกแพคด้วย เชี่ยหมีออนสเตียรอยด์ เราต้องออกไปใช่ไหม แล้ว เราต้องเอายันเอ้ยเอานี้ไปไม่ว่าไหน ห้ามโดนเหรอห้ามโดนน้องเหรอ ฮะ ฮะ เรามาเกิดที่ไหนอะ อ๋อน่าจะต้องเอายันปะแปะใช่ไหมงั้นเอาวางยันแปะเลย ปกติของผมมันเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน ทุกอย่างหายดีแล้วใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวลูกก็เหมือนเดิมนี่โอเคก็น่าจะ ผมน่าจะพูดขึ้นมาเพราะผมไม่รู้นะ อย่าเชื่อผมมากนะเพราะผมก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันที่ พูดไปเรื่อยนะเพราะว่า นั่นแหละเอาเป็นว่า มี cutscene อีกแล้วมีเงาแสงมือ โอเค โอเคเครดิตขึ้นนะฮะจบแล้วเหรอ แต่สุดท้ายเราก็ไม่รู้นะว่าเราเล่นเป็นใครและน้องคนนั้นคือใครแต่ผมว่าน้องคนนั้นอาจจะเป็น ไม่น่าใช่เมียเราผมว่าก็น่าจะเป็นลูกที่แบบว่าเราเอามาอยู่บ้านเนี่ยฮะ ก็นะครับนี่น่าจะเป็นทั้งหมดของเกมนี้แหละสรุปก็คือเราน่าจะเป็นสามีที่มีกรรมที่ทำให้เมียตัวเอง กับลูกก็แล้วดีดออกมาเลย โอเคไม่เป็นไรนั่นแหละครับ เราก็น่าจะเป็นสามีที่แย่เพราะว่านักข่าวอะฮะผมว่านักข่าวคนนั้นอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกเราลึกๆก็ได้นะที่แบบว่า เออเนี่ยมึงทำตัวเหลวแหลกมากเลยอะ แล้วคือเขาด่าเรายับเลยนะ เอาเป็นว่านี่น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ